โซเชียลแห่ซูมกันหนุ่มที่อยู่ข้างกายแพทณปภา เรียกได้ว่าหนุ่มที่คุยกันอยู่ เข้ากับลูกชายได้อย่างดี แถมยังอายุน้อยกว่าถึง 14 ปี แต่ก็ไม่เคยได้เห็นหนุ่มคนนั้น ล่าสุดแพทณปภาไปเที่ยวฉลองปีใหม่กับครอบครัว แชะภาพมาเพียบ และทำให้เกิดความสงสัยว่า ถ้าหนุ่มคนใหม่ที่ยืนติดสาวแพทถ่ายติดมาแค่นิดเดียว พอเป็นภาพคู่ก็ไม่เห็นหน้า มาแค่ตัวเท่านั้น จนทำให้คิดไปว่าหนุ่มคนนี้ใช่ไหมนะ ที่สาวแพทกำลังคุยอยู่ ดังนั้นเมื่อเจอสาวแพททำให้เจ้าตัวออกมาเฉลยว่าเขาคนนี้คือใคร แต่ที่แน่ๆตอนนี้ ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวว่า ร้านไหนรับขยายจอมือถือบ้างไหมคะ พยายามตะแคง Happy New Year ค่ะแม่แพท ว่าแต่คนข้างๆ อิอิแม่ใช้คนละครึ่งแหละ คนละครึ่งยังใช้ได้อยู่เหรอคะแม่